สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์ม และพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เช้าวันนี้ซันดาฟาร์มก็มี เรื่องเล่านะครับมาเกี่ยวกับเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องคน เลี้ยง วัวควายนะครับได้ เป็นกำลังใจ นะฮะเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงซึ่งเป็นคำพูดของปราชญ์ที่ อยู่นครนายกอยู่แก่งคอยเนี่ยครับอยู่อำเภอแก่งคอยจังหวัดนครนายก ซึ่งท่านได้พูดไว้เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงสัตว์นะครับ คือตัวท่านเองนะครับ ได้รับมรดกจากพ่อแม่นะครับได้รับมรดกจากพ่อแม่ เป็นควายคู่หนึ่ง นะครับเป็นควายคู่หนึ่งกับเงิน 6,000 บาทนะครับ ได้แยกเรือนมาทำมาหากินกันคนสมัยโบราณนะครับคนสมัยโบราณเมื่อลูกเต้าแยกเรือนแยกชานมีครอบครัวกันแล้วก็จะให้เครื่องมือนะฮะจะให้เครื่องมือกับให้ที่ดินทำกิน นะครับให้เครื่องมือกับที่ดินทำกินมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นให้ควายนครนายกจะไม่มีวัวนะครับนครนายกจะไม่มีวัวก็จะให้ควายมาเป็น เครื่องมือนะครับเป็นค่าสินสอดค่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะ เอามาทำมาหากินกัน นะครับเป็น เลี้ยงดูครอบครัวอย่างพ่อผมนี่ก็ได้รับมาจากปู่ย่าก็ได้รับมา คู่หนึ่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ยังมีอนุสาวรีย์ความ ดีของควายสองตัวนี้ผมก็ยังเก็บเอาเขาเขาไว้นะครับเอาหัวเขาเขาไว้เป็นที่ระลึกอยู่หน้าประตูบ้านเนี่ยครับ นักปราชญ์ท่านนี้ก็คือ ที่เรารู้จักกันในนาม คนเลี้ยงควายก็จะรู้จักในนามลุงออสหรือพี่ออสอะไรครับ ลุงออสหรือพี่ออสเป็นตำนานเป็น ปราชญ์แห่งควายสายต่างก็ว่าได้นะครับเป็นปราชญ์แห่งควายสายต่างคือแกท่านจะเลี้ยงควายมูล่านะครับเลี้ยงควายมูล่าเลือดร้อยเลยนะครับแล้วก็เลี้ยงเป็นจำนวนมากสามารถสร้างครอบครัวมีที่ดินเป็นพันๆไร่ นะมีที่ดินเป็นพันๆไร่มี วัวควายมีควายเยอะแยะนะครับมีควายเยอะแยะท่านได้กล่าวไว้ว่าคนจริง นะครับคนจริงเนี่ยสามารถทำควาย หนึ่งตัวให้เป็นฝูงได้ นะฮะเลี้ยงควายหนึ่งตัวให้เป็นควายฝูงได้ ถ้าคนไม่จริง ควายมีควาย100 ตัวก็ไม่เหลือสักตัว อันนี้เป็นเรื่องจริงครับพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องจริง ผมเองประสบกับตัวเองนะครับ มี ประสบการณ์กับตัวเองเลยนะครับ ได้คุณูปการจากควาย มาจากวัวจากควายมา เริ่มแรกทีเดียวก็บ้านผมเป็นตระกูลคนเลี้ยงควาย มันก็สืบสานเข้าไปในจิตวิญญาณ ผมเองถึงแม้ว่าจะสัมผัสกับควายตอนอายุยังน้อย แต่มันก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่ตราตรึงอยู่ในจิตใจ นะครับ ไม่เคยรังเกียจควาย ไม่เคยทุบตีควายนะครับ ก็เป็นอะไรที่ฝังจิตฝังใจมาตั้งแต่เด็กๆ อายุ 5-6 ขวบก็อยู่กับควายแล้วได้รับใช้พ่อแม่อาบน้ำควาย พาควายกินหญ้าเสาร์อาทิตย์มาก็อยู่กับควาย มีวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องหนึ่งก็ไปครับ พาควายไปกินหญ้าเดินไปกัน บางทีก็ โดน แม่ทำโทษนะครับ โดนเฆี่ยนโดนตีเพราะ โดนไม้แส้เพราะควายนี่เหมือนกันนะครับ คือเราขาดความเอาใจใส่เนาะ ปล่อยควายไป เล่นปล่อยเราก็เที่ยวเล่นกับเพื่อน ควายก็เที่ยวไปกินของกินข้าวของเขาเขาก็มาฟ้องพ่อแม่ว่าเราปล่อยควายไปกินผักกินหญ้าเขา ก็โดนแม่เฆี่ยนนะครับ <laughs> เนี่ยครับก็ คำของลุงออสนะครับคำของลุงออสเป็นคำพูดที่ผม ได้ยินจาก โพสต์ของท่านดร.ต๋องนะดร.ต๋องเอามาโพสต์เมื่อเช้าผมได้ยินแล้วมันประทับใจมากตรงที่ว่าคนจริงนะครับคนจริงมีควายตัวเดียวทำให้เป็นฝูงได้ ถ้าคนไม่จริงควาย100 ตัวก็ไม่เหลือสักตัวหนึ่งนะครับเพราะใจไม่รักนะอย่างพวกเราท่านทั้งหลายที่เป็น FC ซันดาฟาร์มที่ส่วนมากจะมีใจรักในตัววัวตัวควายนะครับเราไม่ได้แบ่งแยกนะครับว่าจะเป็นวัวหรือควายถ้าคนจริงสามารถเลี้ยงวัวตัวเดียวให้เป็นฝูงได้ นะครับอดทนขยันประหยัดนะครับมันก็อยู่ได้ นะฮะแล้วในที่สุดอาชีพเลี้ยงควายอาชีพเลี้ยงสัตว์ก็แล้วกันเนาะพูดรวมๆดีกว่ามันบางคนก็เลี้ยง FC ซันดาฟาร์มบางคนก็เลี้ยงวัวบางคนก็เลี้ยงควายเพราะฉะนั้นไม่ว่าเลี้ยงอะไรครับพี่น้องขอให้พี่น้องเอาจริงๆพัฒนาและพัฒนาดำเนินไปเรื่อยๆไปขยันประหยัดอดทนควายหนึ่งตัว จะเป็นร้อยได้ในไม่ช้าเลยครับควายหนึ่งตัวอาศัยเวลาไม่ถึง20 ปี นะครับไม่ถึง20 ปี เป็นร้อยตัวได้ครับพี่น้องถ้าเราดูแลพัฒนาดีๆรักษาเขาดีๆสุขภาพแข็งแรงแล้ว เรารู้จักพัฒนารู้จักต่อเนื่องแล้วเราจะได้สัตว์ที่ร้อย ฝูงเอาเป็นสัตว์ฝูงเป็นควายฝูงวัวฝูงที่ไม่ธรรมดา นะครับยกระดับเมื่อ เมื่อวานนี้ก็มีข่าวน่าเสียใจที่ป๋าตู่เนาะป๋าตู่ในวงการวัวภาคอีสานท่านเป็นปราชญ์อีกท่านหนึ่งนะครับโชคเนรมิตฟาร์ม ท่านเป็นผู้บุกเบิกเรื่องการพัฒนาวัวไทยให้เป็นวัวเอาวัวพื้นๆทางภาคอีสานมาพัฒนาให้เป็นวัวบราหมัน นะวัวหลายๆตัวที่ผ่านมือป๋าตู่นะครับป๋าตู่ก็ เสียดายเนาะเสียดายบุคคลที่มีความสำคัญทางวงการปศุสัตว์ได้ล้มหายตายจากเนื่องจากก็ ท่านก็ไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์แล้วนะครับถ้าพูดถึงคุณูปการหรือบุญคุณของท่านแล้ว ผมเองก็ได้รับ ความรู้นะครับได้รับความรู้กว่าสมัยที่ผมเริ่มเลี้ยงวัวใหม่ๆนะครับก็ได้รับการรู้ความรู้การ แนวทางแนวคิดจากท่าน นะแต่ตัวผมเองไม่เคยได้ไปเยี่ยมเยียนท่านถึงที่หรอกนะครับอาศัยว่า ได้รู้จากเฟซคนโน้นคนนี้เป็นคำสอนได้ดู คลิป จากคำพูดคำสอนของท่านที่ว่าท่านเริ่มต้นจากเงินอยากได้เงินวันละ500 บาทอะไรประมาณนี้ครับเพื่อเลี้ยงลูก ให้ลูกไปโรงเรียนวันละ100 2 คนกินใช้จ่ายก็ให้เหลือวันละ100อะไรเงี้ยก็เป็นแนวทางที่ผมยึดนะฟังแล้วก็ชื่นใจในคนเลี้ยงสัตว์คืออาชีพเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพที่ไม่เห่อเหิม ค่อยเป็นค่อยไปก็ประหยัดอดออมมีน้อยใช้น้อยรู้จัก การเป็นอยู่แบบสามัญนะครับเนี่ยก็เสียดายเนาะ เสียดายก็วันนี้ก็ขอนำเอา คำพูดของพี่ออสนะครับที่ว่าคนจริงอ่ะ สัตว์หนึ่งตัวก็สามารถทำให้เป็นฝูงได้ถ้าคนไม่จริงมี100 ตัวก็หมดนะครับเรื่องนี้ผมเองบันทึกไว้ในใจผมในสมองผมแล้วก็ขอยืนยันกับพี่น้อง FC ว่าเป็นเรื่องจริงนะผมเองทุกวันนี้มีอยู่มีกินมีใช้ทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้รวมทั้งลูกทั้งเต้าก็ได้มาจากการเลี้ยงสัตว์ เกือบ 100% นะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่ต่อเนื่องกับการเลี้ยงสัตว์คิดว่า 100% เลยก็ว่าได้ เพราะเงินทองที่ได้มาทุกวันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับอาชีพเลี้ยงสัตว์ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่ซื้อรถส่งงวดรถ ปลูกบ้านปลูกช่องอะไรต่างๆนะครับแม้แต่ค่าแรงคนงานก็ได้มาจากการเลี้ยงสัตว์ทั้งนั้นพี่น้องครับเพราะฉะนั้น เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องรุ่นใหม่ๆนะครับที่กำลังคิดจะทำอาชีพเลี้ยงสัตว์กำลังยังลังเลอยู่ว่ามันจะดีจริงไหมเนาะนะครับผมขอยืนยันนะครับจากคนรุ่น เอาเป็นว่าคนที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตกับการมาอย่างโชคโชนในการใช้ชีวิตทำธุรกิจโน่นนี่นั่นมาแต่ในที่สุดอาชีพที่ดีที่สุดนะครับที่ต้องมาทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือเลี้ยงสัตว์ ผมเองผ่านการทำอาชีพมามากมายนะครับผ่านการดำเนินชีวิตมาเป็นอาชีพค้าขายเป็นสิบสิบชนิดค้าขายทุกอย่างมาแต่ก็ ต้องมายอมรับกับอาชีพเลี้ยงสัตว์ครับพี่น้องต้องมายอมรับกับอาชีพเลี้ยงสัตว์ที่สามารถพาอยู่พากินสามารถพาชีวิตอยู่รอดทุกวันนี้ นะครับฝากไว้เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กับพี่น้อง FC รุ่นใหม่ๆเนาะให้ท่านค่อยๆคิดค่อยๆทำหัวใจของอาชีพเลี้ยงสัตว์ขยันประหยัดอดทนนะครับขยันประหยัดอดทนจัดการดีๆวางแผนดีๆแล้วเริ่มลงมือทำครับสวัสดีครับ